สวัสดีค่ะ Home Buyer Hot Deal นะคะ วันนี้พามาดูโครงการมาใหม่ล่าสุดของบริษัทศรีเทพไทยพัฒนาจำกัดค่ะ ใครที่อยู่ในโซน 8 ริ้วบางปะกงอยู่แล้วเนี่ยคุ้นเคยกับบริษัทนี้แน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาเขามีโครงการบ้านสวยๆ ให้เราเลือกเยอะเลยทีเดียวแหละ ไม่ว่าจะเป็นศรีเทพวิลเลจนะคะ เทพสิริวิลล่าคุ้นไหม หรือว่าจะเป็นศรีเทพไทยพาร์ควิว โอ้โห บ้านสวยๆ ทั้งนั้น และที่นี่คือล่าสุดบ้านสวยไม่แพ้กัน นั่นก็คือศรีเทพวิลเลจ นีโอ บางปะกงนั่นเองค่ะ แล้วทำไมถึงเป็น Hot Deal ต้องมาค่ะ เพราะว่าบ้านแฝด2ชั้นของที่นี่ราคาดีมาก ปกตินะคะ3,400,000 บาท ก็ว่าไม่แพงแล้วนะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ แปลงพิเศษ หั่นราคาไปเลยค่ะ เหลือเน็ตแค่ 2,790,000 บาทเท่านั้นเอง นี่แถมจัดสวนสไตล์อังกฤษให้ด้วย โอ้บรรยากาศบ้านเนี่ยดีดีค่ะ ที่พูดถึงก็คือบ้านแฝด2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Noble 2 นะคะ คุณดูดีไซน์สิ เนี่ย เป็นบ้านแฝดที่ ผนังบ้านบนชั้น2เนี่ยไม่ใช้ร่วมกับบ้านข้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยเราจะได้ความเงียบสงบเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ และนอกจากนี้คุณดูด้านหน้าการตกแต่งฟาสาด ประดับด้วยไม้โมดิน่าค่ะ เป็นไม้เทียมนะคะ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ทำออกมาเนี่ยบ้านของเราดูมีมิติ แล้วก็ได้ความโมเดิร์นเข้ากับยุคสมัยด้วย รวมถึงเรื่องของระบบก่อสร้างค่ะ ที่นี่เป็น conventional นะคะ ใครที่ concern เรื่องนี้อยู่เบาใจได้ โดยเฉพาะในส่วนของผนังบ้านเนี่ยเขาก่อด้วยอิฐขาวนะคะ เป็นของดีของแพงนำเข้าจากเยอรมันด้วย ในพื้นที่8ริ้วบางปะกงเนี่ย มีเฉพาะโครงการของเจ้านี้ล่ะค่ะ ที่เลือกใช้วัสดุคุณภาพดีแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากันความร้อนกันเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดี รวมถึงอัตราการดูดซึมน้ำที่ต่ำด้วย เพราะฉะนั้นก็จะลดปัญหาในเรื่องของรอยแตกร้าวบริเวณผนังได้อีกต่างหาก แล้วก็ทนไฟค่ะ ยาวนานกว่า 4 ชั่วโมงเลยทีเดียวทีนี้ดูข้อมูลพื้นฐานของบ้านแฝดโนเบิล2บ้าง ขนาดที่ดินมาตรฐานนะคะ เริ่มต้นประมาณ 41 ตารางวา กว้างนะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 151 ตารางเมตร ฟังก์ชันเนี่ยครบสวยเลย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน มีบริเวณบ้าน บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ว้าวอ่ะทีนี้มาดูพื้นที่ภายในบ้านแฝด Noble 2 กันบ้างค่ะ บอกกันเลยนะ คลิปนี้พิเศษ เพราะว่าจะพาดูทั้งบ้านตัวอย่างตกแต่งสวยๆ แบบนี้ แล้วก็จะมีภาพบ้านมาตรฐานขึ้นให้ดูคู่กันเลย คุณผู้ชมจะได้เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนนั่นเอง เอา feeling แรกนะคะ ที่เราเข้ามาในบ้านหลังนี้ คุณรู้สึกอะไร แน่นอนค่ะ น่าอยู่ ปลอดโปร่งแล้วก็สว่างสบายตามากๆ การออกแบบช่องเปิดรับแสงเนี่ยทำได้ดี แล้วนอกจากนี้บ้านหลังนี้เขาติดตั้งระบบ Airflow Air Plus ไว้ให้ด้วยค่ะ ก็คือจะช่วยให้การถ่ายเทการไหลเวียนอากาศภายในบ้านเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอ้โห แล้วแถมมีตัวกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วย โอ้เข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะคุณ หายใจไปให้เต็มปอดค่ะ อากาศสะอาดตลอด 24 ชั่วโมง อ่ะ ทีนี้ Layout พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน โอ้โห ชอบมากเลย โถงกลางชั้นล่างนะคะ พื้นที่กว้างแล้วก็ใหญ่แบบนี้เนี่ย การใช้ชีวิตครอบครัว ใช้เวลาร่วมกัน คุณจัดพื้นที่ใช้สอยได้สบายเลยนะ เนี่ย คุณดู living โซนด้านหน้าเนี่ย กว้างมากเลย ขยายโซฟาตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้ วาง armchair ตรงนี้จะมีโต๊ะกลาง แล้วก็ผนังด้านนี้เป็นงานตกแต่งนะคะ ของจริงเนี่ยมาตรฐานก็คือฉาบเรียบทาสี ซึ่งคุณก็สามารถ built-in ชั้นวางของชั้นวางทีวี เอาแบบที่คุณชอบตามรสนิยมได้อย่างสะดวกสบาย อ่ะ ถัดมาจาก living เราก็มีพื้นที่สำหรับ dining โต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งกำลังลงตัวกำลังเหมาะเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นงานตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ แล้วแต่คุณจะทำตู้เก็บของตู้ built-in อะไรได้หมด แล้วส่วนด้านหลัง อันนี้ส่วนของมาตรฐานก็จะมีเคาน์เตอร์ให้แบบนี้นะคะ รวมถึงซิงค์ล้างจาน ซึ่งจะเป็นรูปตัว I เฉพาะแนวตรงตรงนี้ เราสามารถใช้เป็นครัวฝรั่งเป็น pantry เป็นครัวไทยได้นะ เตรียมอาหารง่ายๆ อาหารเช้า จะมีขนมปังปิ้ง ชากาแฟได้หมดค่ะ แต่ถ้าเป็นครัวไทย แนะนำพื้นที่หลังบ้านเลย ด้านหลังเตรียมเผื่อไว้ให้ ซึ่งคุณสามารถขยับขยายต่อเติมในอนาคตได้อย่างสะดวกสบายอย่างแน่นอนอ่ะพื้นที่ชั้นล่างยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้กั้นห้องไว้ให้นะ อีกหนึ่งห้องมาดูค่ะ นี่ถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็คือแล้วแต่เจ้าของบ้านค่ะ ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ดูดีนะ หรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น แบบนี้เด็กๆมานั่งทำการบ้าน หรือว่ามานั่งดูทีวี แยกสัดส่วนออกไปจาก living ก็ได้ หรือครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้แบบสบายๆเลย ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได แล้วก็การออกแบบดีไซน์เห็นไหมคะ ด้านหน้าเนี่ย โอ้โห คือเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ ซึ่งเราสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ด้วย แล้วก็กริลที่อยู่ด้านนอกที่เป็นไม้โมดิด้าที่ใช้ตกแต่งฟาสาดเนี่ยก็จะเป็นระแนงบังตาไปในตัวทำให้ห้องนี้เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น วางเตียงไว้ด้านนี้นะคะ โอ้โห บรรยากาศดีน่าอยู่ แล้วก็พื้นที่ด้านโน้นก็ยังสามารถที่จะปรับให้เป็นตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต ได้ครบหมดเลยสำหรับห้องนี้น่าอยู่ แล้วก็ที่สำคัญถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำด้วย เห็นไหมคะ ใช้งานได้สะดวกสบาย นี่ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่าง โอ้โห นี่ฟังก์ชันครบเลยนะ มีโซนแห้ง มีพื้นที่ shower ที่สามารถแยกกันได้ชัดเจน ใช้งานสะดวกสบายค่ะ สุขภัณฑ์ของดีทั้งนั้นด้วย คอตโต้ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่ รับแสงธรรมชาติ แล้วก็เปิดให้อากาศถ่ายเท ระบายความอับชื้นได้ดีด้วย โอ้ นี่ค่ะ มุมนี้เก๋มากเลย คือจริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ก็จะมีผนังกั้น แล้วก็มีบานประตูเปิดเข้ามา แต่ว่าเขาทำให้ดูเป็นไอเดียว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่น คุณสามารถรื้อออกก็ได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์แบบนี้ เป็นมุมนั่งเล่น เป็นมุมของสัตว์เลี้ยง อ้าว แล้วส่วนห้องเก็บของล่ะ นี่ไง ยังมีพื้นที่ด้านนี้ค่ะ คือบ้านหลังนี้น่ะเราสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามที่ต้องการนะคะ นี่คือข้อดีของงานก่อสร้างที่เป็นระบบ conventional นั่นเอง อันนี้แล้วแต่ค่ะ ไอเดียการตกแต่งของแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนจัดแบบนั้น เพราะว่านี่คือบ้านของคุณ ทีนี้ขึ้นไปดูบนชั้น2ค่ะ ไป โอ้ชอบจังเลย นี่คือข้อดีของบ้านแฝดนะคะ Noble 2 ค่ะ อย่างที่บอกผนังบนชั้น2เนี่ยไม่ติดกับแฝดข้างเคียง เพราะฉะนั้นนี่เลย เราได้หน้าต่าง เราได้ความสว่างเข้ามาภายในพื้นที่โถงกลางของชั้น2 แล้วก็รวมถึงโถงบันไดด้วย สว่างปลอดโปร่งที่สุด ฟังก์ชันข้างบนนี้นะคะ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ โดยที่ Master Bedroom เนี่ยอยู่ด้านนี้ มีความแปลกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ Master Bedroom วางตำแหน่งไว้หลังบ้านนะคะ แต่ว่าคุณดูพื้นที่ห้องสิ ห้องกว้างมาก ก็คือชีวิตส่วนตัวนะ สะดวกสบายที่สุด ฟังก์ชันครบที่สุด นี่เตียง King Size ใหญ่ๆ หรือว่าจะใหญ่พิเศษก็ได้ โต๊ะข้างสองข้าง ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางข้าวของ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมีพื้นที่สำหรับห้องแต่งตัว walk-in closet ก็สามารถจัดวางได้ค่ะ จะกั้นเป็นห้องเป็นสัดส่วนก็ได้ แล้วก็การใช้ชีวิตสะดวกสบาย ห้องน้ำส่วนตัวมีให้เสร็จเรียบร้อย โอ้โห มีที่นั่งอาบน้ำสำหรับห้องน้ำของ Master Bedroom ด้วยนะ โอ้โห นี่ค่ะ คือ เขาไอเดียดีนะ ตำแหน่งของห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 เนี่ยขยับมาอยู่โซนด้านหน้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นห้องที่ไซส์เล็กกว่า เพราะฉะนั้น ชดเชยให้ด้วยแสงสว่าง ให้ด้วยความปลอดโปร่งที่ได้จากหน้าต่างบานใหญ่ ๆ ที่อยู่ด้านหน้า อันนี้ห้องนอนที่ 2 นะคะ ถึงบอกว่าเล็กกว่าเนี่ยคุณดูสิ วางเตียงใหญ่ได้ค่ะ 5 ฟุตเนี่ยสบายๆเลย แถมเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้อื่นๆจัดวางในห้องนี้ได้ลงตัวอยู่สบายค่ะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ดูดีมากๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่ 3 ว่าจะเป็นยังไง มาทางนี้ นี่ค่ะ ห้องนอนที่ 3 โอ้โห คือน่ารักอ่ะ คือห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ชุดห้องนอน 3 ฟุตครึ่งนะคะ สบายๆเลย หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะ คุณก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานค่ะ อาจจะไม่เป็นห้องนอน อาจจะเป็นห้องสำหรับทำงานอดิเรก จะเป็นห้อง เก็บเสื้อผ้าของคุณแม่ได้หมดค่ะ อยากให้ดูความปลอดโปร่งเนี่ยที่เขาชดเชยให้ ก็คืออยู่ด้านหน้า ได้ความสว่างเต็มที่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเพิ่มความน่าอยู่ได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ โอเคมากๆ นี่คือห้องน้ำส่วนกลางบนชั้น 2 นะคะสำหรับห้องนอนที่ 2 ที่ 3 ใช้ร่วมกัน คือชอบอ่ะ ห้องน้ำทุกห้องจะเห็นว่า กว้าง ฟังก์ชันครบ โซนแห้ง พื้นที่ shower แล้วก็รวมถึงหน้าต่างค่ะ ให้แสงสว่างแล้วก็ระบายความชื้น มีครบทุกห้องเลยอ่ะ แล้วก็กระจกในห้องน้ำทุกห้องนะคะ นี่ คอตโต้นะ มีลูกเล่น โอ้ สวยงาม ของดีทั้งหมดเลย ส่วนพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ของโครงการศรีเทพวิลเลจ นีโอ บางปะกงจัดไว้ให้ครบถ้วนเลยค่ะ มีคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี fitness room มีพื้นที่สวนพักผ่อน มีสนามเด็กเล่น โอ้โห ระบบรักษาความปลอดภัย ครบพร้อมรปภกล้อง CCTV รวมถึงการเข้าออกของคุณลูกบ้านด้วยค่ะ มี Auto Access Card สะดวกสบายเลยทีเดียวแหละ และด้วยคอนเซปต์ภาพรวมของโครงการนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็น The First Life of New Gen เป็นเป้าหมายชีวิตแรกของคนแนวคิดใหม่ โอ้โห เท่มาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเลือกบ้านที่นี่ในราคาที่เหมาะสมจับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่มีตั้งแต่ทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านนะคุณ สบายๆ หรือว่าชอบบ้านแฝดชั้นเดียวอยู่สบายราคาเบาๆเหมือนกัน แล้วก็ที่นี่บ้านแฝด2ชั้นค่ะ Noble 2 ตอนนี้โปรโมชั่นแปลงพิเศษราคาพิเศษมากๆ ราคาบ้านแฝดเริ่มต้นปกติ 3,400,000 บาทนะคะ ตอนนี้ ไม่ขายแล้ว เพราะว่าเขามีแปลงพิเศษไว้ให้คุณเลือก เหลือเน็ตแค่ 2,790,000 บาทเท่านั้นเอง แถมจัดสวนสไตล์อังกฤษให้สวยๆ แต่ราคาแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้มีจำนวนจำกัด และที่นี่มีรางวัลการันตีคุณภาพนะคะ จากฟรีอัพซี่ไทยค่ะ เป็นรางวัลสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์แนวราบดีเด่นแห่งประเทศไทยประจำปี 2023 ด้วย โอ้โห น่าสนใจจริงๆ แนะนำค่ะ ใครกำลังหาบ้านหลังใหม่นะคะสำหรับวางรากฐานชีวิตของครอบครัว เริ่มต้นชีวิตกันใหม่เนี่ยมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายอยู่ใกล้แหล่งงานขนาดใหญ่นะคะ นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยหลายแห่งเลย จากถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 45 นะคะ เข้ามาที่โครงการเนี่ยแป๊บเดียวระยะห่างสักประมาณ 700 เมตรเท่านั้นเอง เดินทางไปไหนมาไหนง่ายมากๆ ถ้าอยากรู้รายละเอียดโครงการทั้งหมดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้เลยในคอมเมนต์ที่อยู่ใต้ลิงก์นี้แหละ จะมีแปะข้อมูลไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ Home Buyer ไว้ด้วย เพราะว่าเราจะมีข้อมูลบ้านคอนโดสวยๆ แบบนี้รวมถึงเงื่อนไขพิเศษมาบอกเล่า 90 ให้ฟังอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ